โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะฮะตอนนี้อยู่กันในช่วงกิจกรรม
ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว
ตกปลาครับตกเกลียวเบ็ดอะไรเงี้ยโอเค
เห็น
<laughs>
หรอหรอ
วันนี้นะ <laughs> เทศกาลตกปลานะตัวละ100
รอละ รอละ
บาทจากปกติ 20
หรอ
ปกติ 20 บาท
รอ
มันขัดจังหวะ
ครับ
หรอ
อะไรกูเนี่ย
รอ
ช่วงนี้
อย่าบังดิ
ช่วงนี้ลด50
เบ็ดอันแรกนะครับเราสามารถซื้อได้นะโดยการคลิกขวานะแต่ผมไม่ซื้อผมทำเองนะฮะผม
ไอคอปอยู่ไหนครับ เลย
ก็แค่150 บาทนะแหมคุ้มมากๆนะถ้าเราตกปลาครบได้
เออ เออ
เฮ้ยจะไปตัดกล้องทำไม
บังดิ บัง ไอ้สัสกูอัดอยู่ ก็ถ้าชุดหนึ่งนะเราจะได้ประมาณ 6,400 ดอลนะแหมเยอะกว่า
อู้สี่ เยส 40
เยอะมากๆเลยนะคุ้มจริงๆครับกับกิจกรรมนี้
ตัวละ 100อ่ะเยสได้ 4,000
วันหมดเขตวันที่ 22นะวันนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้อัดตอนนี้ทำไม
แล้วทำไมไม่มี แล้วทำไมไม่มีใครบอกกูเลย
มึงจึงจะมาบอกตอนนี้ดูดิเห็นไหมครับคุณผู้ชมดูนะตอนนี้คนเขากำลังตกปลากันอยู่นะครับเห็นไหมครับ
บอกเป็นชาติแล้วไอ้ตากล้องแม่งก็ ไอ้ตากล้องแม่งก็หลับ ไอ้ตากล้องแม่งก็หลับหลับเอาหลับเอา
เออตะเข้าไม่
โทรมาดิโทรศัพท์มา
เออ
กูโทรไปแล้ววันนั้นอ่ะมึงอ่ะไม่รับ
โท รไปแล้วก็ไม่รับ
ก็คือบอกตรงกูเอาใกล้เนี่ยที่นอนเราข้างๆหมอนข้างใช่ป่ะแล้วกูนอนไปโทรมาตอน
อ๋อไม่ยัดได้บอด ข้างอีดอก
กี่ทุ่มวะหลับไปตอน11 โมงกว่าตื่นมา5 ทุ่มกว่า แล้วเปิดมาดูโทรศัพท์อีกทีไอ้มาร์คโทรมา
โอ้ใครมันจะไปอยู่วะ
ไอ้ตระกูลนอนแบบนอนโคตรโคตรลึกอะ เป็นไงครับการ
ป้าป้ากลับเถอะกลับโพเถอะ
ตกปลางี้คุณได้ปลาสักตัวไหมครับ
ไม่ได้ครับต้องกลับไปต้องกลับไปตกที่โพ
คุณมาร์คนะฮะตอนนี้ ไปสงกรานต์เป็นไงบ้างครับ
เกรียน
ก็เยิ้มดีนะ
ครับผม
สงกรานต์สงกรานต์
แล้วคุณกีนะครับ หายหัวหายหน้าไปไหนครับ
อ๋อไปเที่ยวหลีอะไรอย่างงี้
เนอะ
ที่ลีครับไหนครับ
อ๋อแถวนู่นนะรัชดา
เสือกเนี่ย
รัชดาด้วยนะคุณเปิ้มนะไปทำอะไรมาครับ
นั่งอยู่หน้าคอมเนี่ย
นั่งอยู่หน้าคอม โอเคครับผม ส่วนผมเองนะก็นอนทุกวันนะฮะแค่นั้นแหละ
นอนแฟบเลยนะ
เออ
<laughs> นอนแอป
พอมีกิจกรรมแม่งไม่ค่อยมาหรอก พอวันสุดท้ายแม่งสึกอยู่
ปื้ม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 
เฮ้ยไอ้เขาเป็นเกย์ไอ้เขาเป็นเกย์ที่เจอวัคซีนมันเป็นเกย์
ใครพิมพ์อะไรใน
เฮ้ย
<laughs> เมื่อกี้พิมพ์อะไรวะ
<laughs>
<laughs> อย่างเกรียนอ่ะ
ไม่รอเหมือนเราอัดเลยนะ ไปกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้
ใครอีกวะ
กลับช่อง
แป๊บหนึ่งครับน้องอีกก่อนแม่ง กูไม่น่าตั้งชื่อง่ายๆเลยแม่งมีแต่คนไอ้นี่มา
ไอ้คอปหายไปแล้วไอ้คอปเอ้ย
EP มา
ปื้มกูเจอ
ก็ชื่อมันง่ายไง
ใครบอกนะ
มิสเตอร์บีนปื้มกูเจอมิสเตอร์บีน
โอเคนะวันนี้เรา <laughs> โอ้ชื่อมันกระตุกว่ะวันนี้เราก็จะมาตกปลากันนะให้ได้ประมาณ 2-3 จุดก็ยัง
ไอ้คอป คอป
แอก
ดีครับตอนนี้ผมไม่
คอป
เฮ้ย
ชุดครึ่งนะชุดครึ่ง
คอป
ครับผม
กูเจอมิสเตอร์บีนครับ
เสียงมึงวาวว่ะไม่แบบแทบไม่ได้ยินเนี่ย
กูเจอมิสเตอร์บีนไอ้ลูกกะหรี่
มิสเตอร์บีน
มีแต่บิน ตกปลาอยู่
เอ้ากูเจอ
มิสเตอร์ถั่วรู้จักเปล่า
อันนี้ไม่เกรงใจตากล้องเลยนะ
เพิ่ม
ฮะ
ดูตรงแชท
ตรงไหนตรงแชทมีอะไร
ไอ้ใครเนี่ยใครเนี่ยต้องการอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูดิตรงแชทมีอะไร
ต้องการอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้
นี่ไง
แชทใน Minecraft โอ้โหชัดเลย แต่ไม่อยากจะซูมอ่ะ
ซูมเหยอ่ะให้เขาขำๆมาหน่อย
ไม่
เออ
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวกูจะไปหาไม้มาทำเป็นอนุสาวรีย์ว่าคอป
มาคุยกับเด็กดิ
ฮะไหน
คุยกับเด็กดิ
ได้ปลาหนึ่งตัวแล้วนะ
อยู่ไหนเดี๋ยว
อยู่ข้างล่าง
ครับแหมลำบาก
เนี่ย
ข้างล่าง
ยักเย็นนะตอนนี้ เราผมจะพาไปดูที่สตูดิโอนะมาไปดูที่สตูดิโอ
แป๊บนึงสับโคมเอาอีก
กำลังทำกำลังทำยังไม่เสร็จ
สตูดิโอโคตรน่าวะ นี่ครับแหมกำลังสวยเลยบล็อกขาวๆอย่างงี้ มันน่าจะทำบล็อกขาวๆให้หมดเลยเนี่ย
เลย
ก็บอกแล้วไง
โอ้โหเปลืองครับ เปลือง
ว่าอุปกรณ์ไม่พอ
อุปกรณ์ไม่พอนะได้ยินเสียงไหมครับข้างหน้าคุณเปิ้มนะครับคุณเปิ้มอินเทอร์โนกุ้ยนะครับผมโอเค
แล้วมึงหายไปไหนล่ะ กล้วยพอง
กล้วยหักเลย
กล้วยแมวน้ำอะไรล่ะแต่
เออ
เออเตยออนอยู่ป่ะเตยออนอยู่ป่ะ
อะไร
ไม่ออนไม่รู้
เออโอเค
เอ้ยออกจากโคไปแล้วเนี่ยไม่ต้อง
แค่มันก็อยู่แค่ตัวแค่นี้
เออ หลานลุงออกจากโพแล้ว
อ่านอะไรเด็กมัน
เห็นแล้ว
เอาเหรอ
เออเขาแอบยิงกันอยู่
ไม่กี่ไม่รู้เนี่ย เขาแอบไปสวิงกิ้งกันอยู่
อะไรมาสวิงกิ้งอะไรอย่าติดเลส
สวิงกิ้งไงดิสวิงกิ้งอะไร
สวิงกิ้งมันแนวหว่า
ฮะเมื่อกี้ใครเกย์นะนาย
ใครมาเอ้ยใครมาคนอ่ะ
ใครเกย์นะ
KU เลยเขากำลังอ่านป้ายอยู่เนี่ยมาดูเพิ่ม
มาร์ค
อ่ะ
วีถามอ่ะเมื่อกี้ใครเกย์นะ
ใครถามละใครถามละ
ใครถาม
VIP
ไหนวะไหนวะ
ดูเอาดิ
ไหน ไหนวะใครเกย์
เห็น
โอ้ไม่หายาก
อ๋อตะกี้ใคร
แล้ว
ไอ้เปิ้มมานี่
เกย์
ไม่ได้มีใครมาหนึ่งคนครับเขากำลังอ่านบอร์ดเราอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วเขาถามอะไรก็
ปล่อยเขาไป
ถาม ว่าวันนี้ผมจะตกปลากันต่อนะอยู่ในทุ่งตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาลนะจะหมดประมาณเที่ยงคืนนะ
อ่านเสร็จหมดแล้วครับ
โอเค
ได้แล้ว
เก็บ
เราต้องทำให้สุดฝีมือ
เอาเฮ้ยเราไม่มาตกในนี้เหรอไปตกในนั้นทำไมล่ะ
เพิ่ม
ตัวละร้อยตัวละร้อยตก ตกในน้ำไม่คุ้มค่าครับ
ตกในนั้นทำไมล่ะ ตกในนั้นทำไมล่ะครับ
เพิ่ม
ทำไมครับ แล้วจะตีทำแปะอะไรครับ
ที่ดีๆมีให้ตกครับ
อาจจะ
เออ
ได้กูไปนู่นกัน
จัดที่ดีๆให้ไม่ตก
เขาอุตส่าห์ทำมาให้นะ ก็ไม่ตกหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่เราต้อง เห็นน้ำใจเขาหน่อยครับเราต้องเห็นน้ำใจ
น้ำใจนะแต่ผมเห็นน้ำว่าวนะ
<laughs>
อย่ามาเงียนดิ
อ่ะซีซีอ่ะซีซีไปไหนละ
ไม่รู้ครับ
เอาไม่ยืนเนี่ย
ไปไป
ตอนนี้ก็อยู่กับในสายน้องซีนะครับผม
อันนี้เป็นเด็กใหม่ไง
ซีอะไร
เด็กดี
ซีทะเลอะครับ
ซีทะเล
เดี๋ยวน้องก็บอกอ่ะ
เฮ้ยปลา
อุ้ยปลาปลาปลา
เฮ้ยจะตกน้ำ
เดี๋ยวน้องก็บอกหรอก <laughs> ศึกแย่งชิงปลา
สิ่งใช้ยิงปลากูได้ปลาเอ้ยช่วยด้วยบันไดไม่มี
เออเดี๋ยวทำบันไดแป๊บ
มันเข้าแล้ว
เอาไม้ไป
ฮะ เอาบันไดกูหน่อย
อ้าวปลาฮะมันเดินมาแล้ว
ไม้มีไหม ตัว
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เดี๋ยวกูไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ขึ้นฝั่งเองได้
พวกแม่งตก มันตกปลาอยู่ไหนกันวะ
เอ้ยในถ้ำในใต้น้ำยังเห็นยังมีอีกเหรอวะนะ
ยังมีอยู่
มันยังไม่โดนระเบิดตุยกันเลยนะ
ใครไม่ทุบเลย
คนข้างหลังแม่งนี่มากันเต็มเลยนะ
ยัง อยู่
อ๋อน้องซีว่าไง
เอา
น้องนี่น้องจะเปิดศึกชิงปลากับพี่ใช่ไหม
เปิดชิงปลาบนเตียงใช่ไหมครับ
เขาจะไฟไม่รู้เหรอ
อย่างแรกถ้าจะชิงกับพี่มาก็ต้องมีแห
ตอนนี้ครับเขากำลังชิงปลากันอยู่นะครับตอนนี้
ปื้ม ปื้ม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 
ฮะ
แชทแชทเอ้ยแชท
ตก
เออเห็นโย จะพิมพ์อะไรนักหนาล่ะ
กูอยากให้คนในเซิร์ฟรู้ทั้งหมดว่าไอ้เนี่ย
เติมมาซีเป็นเกง พอเออ
โอเคโอเคโอเค
ไม่เดี๋ยวก็ดีดกุ้งจนได้ ดีดกุ้งทำหน้าเหมือนพี่เอดีดกุ้ง
<laughs>
อ๋ออันนี้ตอบบันไดโอเค
อ้าวปื้มมึงทำบันไดยังไงตัวกูจมน้ำมาเนี่ย
เดี๋ยวมันพันเดี๋ยวมันพัน
อย่ามันพลาด ไอ้อย่าเล่นมุกพี่เอกมากเราเล่นมุกของตัวเองมาก
<laughs>
มึงมาทำแมวน้ำอะไรตรงนี้เนี่ยไป
อะไรใครทำแมวน้ำ
อันนี้คำด่าแบบนี้สุภาพเลยเฮ้ย ไอ้สลัดแมวน้ำ อีกล้วยบดยาใหญ่ เฮ้ยจะได้ปลาแล้วนะแม่งเอ้ย
แล้วเมื่อกี้แล้วกูได้
เฮ้ย Vaccine Man เขามีบทนะอย่านะ
บดอะไรครับ เฮ้ยปลาเอ้ย
เฮ้ยปลา
อย่านะ
เย้ได้แล้วเว้ยไม่ทันกูหรอก น้องเขาจะเอาหินมาบังทำไมครับ
ทำไมมันจะไม่ทัน
แหมตอนนี้เราก็แข่ง
ใครเอาหินมาวางเนี่ย
น้องที่มาใหม่ครับไม่ใช่น้องสีนะ ไอเคเลยนะ
กี่ครับ
เคคุยคุยเหี่ยวเลยนะ
ไม่ใช่ อย่าไปบอกเขา
นี่พี่ได้ปลาไปกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ได้ประมาณชุดหนึ่งกับ40ตัวครับผม
ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ คอปกูตกได้นี้คอป นี่
ตกในเหนือไอ้คุยมึงมาแค่ย่างเฉย ตกได้อย่างงั้นคงไม่ใช่ปลาแล้วล่ะ
นี่
เนื้อเน่าโอ้เนื้อเน่าไปไกล
กูตกได้นี่ด้วย นี่ตกได้นี้ด้วย
ๆไม่จะตีตรงนี้ทำไมเลย
เฮ้ยกำลังก่อสร้างอยู่ในเขตก่อสร้างไม่ได้
ไม่แรงกูตกปลา
เขตก่อสร้างห้ามรบกวน
เอองั้นเราไม่ควรเอาของเกินไปด้วย ไม่แล้วแข่งตกปลาเดียวเนี่ย
แล้วทำไมเขตทำไมต้องโยนของลงเขตก่อสร้างเนี่ย ระวังหินถล่มนะ
เหี่ยวถล่มเป็นไงวะ
อย่า
เอ้ยเอ้ยปลาใครเมื่อกี้ใครได้ปลา
เฮ้ยเอา ปลาได้ปลาปลาใครกูลงมาได้ปลาเลยเนี่ย
ปลาใคร ศึกตกปลา
แย่งชิงปลา
ปลาอะไรครับปลาพันโลใช่ไหมหรือปลาทู
ปลาปลาดำปั๊ม
อะไร
นี่มันต้อง
ปั๊มปั๊ม
ติดสตั๊ด
ตกในน้ำ
ช่วยด้วย
จะเอ้ยน้องเขาได้ปลาครับน้องซีนะตอนนี้เรามาแข่งกันนะเราได้กี่ชุด
เออได้แล้วปลาปลาปลา
เฮ้ยโอ้โห
ปลาปลาแล้วปลาปลาอยู่ไหนวะ
อยู่ในน้ำ
แล้วทำไมต้องเน้อล่ะ
น้องเนย
ชอบเน้อเลย
อืม
เอ้ย
ไม่ได้ปลาอีกแล้วครับ
กูเปิดได้ปลา
เฮ้ยรับไว้เลยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อุ้ยจะตายแล้วเลย เน้อจุง
แข่งสื่อชิงตกปลา เบ็ดกูรอไอ้คุย เดี๋ยวกูรอแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ไหมว่าแม่งดูดอะดูดเข้าไป
โอ้
ดูดเข้าไปในดวงตา เฮ้ย
ยหนึ่งตัวหนึ่งตัวอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขา
เฮ้ยปลาไหล
ผม
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่
มันอยู่ที่ใครเลยวะ
ปลา
ไหนวะ
เมื่อกี้เห็นเขาหายเปิดมันอะ
ไหล เมื่อกี้ปลาไหลนะ
ผม ได้ผมมาแล้ว
แม่งเกลียน
จ้าเอ
สื่อชิงปลาโคตรเกลียนเลย
๋ จ้าเอ๋
เดี๋ยวใส่หมวกก่อนใส่หมวกกันน้ำก่อน
เจาะ กูว่าใส่แว่นกันน้ำจะ
จ้าเอ๋
ไปดิ
ดีกว่า
ไอ้แก
ดูมีไอเกียนแม่งมาบังไอเกียนมานะ อิน
ฮัลโหล
อิเล็กโตกล้วยนะครับผม
กล้วยพ่ออะอยากโดนเผาต้องเป็นนะ
เอ้ยดูในแชทดูในแชท
โอ้ยตรงนี้มันน่าซูมอยู่กูไว้ค่อยซูมทีหลัง เอาจะเก็บผมนะ เฮ้ยคำหยาบคลิปเราเนี่ยเยอะแล้วนะ ไม่แชทนี่เขา โอ้คุยกันทั้งวันเลยนะฮะตอนนี้
ปื้ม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 
ฮะ
ปื้ม มึงรอดูแชท
ดูแชท
<laughs> จริงวะเนี่ยครับ
อันนี้ผมจะไม่พูดแล้วกันนะถ้าใครเห็นก็เห็นนะ ผมจะไม่ซูมด้วยนะครับผม
มิสเตอร์วัคซีนเอากล้วยยัดตูดตัวเอง
เกลียด
มิสเตอร์วัคซีนเอากล้วยยัดตูดตัวเอง เออปื้มวันนี้กูดูคลิปหนึ่งไอ้เหี้ยเหมือนฝรั่งแม่งเมาแม่ง
อะไรคลิปเกย์อ๋อ
ไม่ มันเป็นคลิปเหมือนคนเมาอ่ะแล้วคราวนี้เพื่อนแม่งถ่ายตอนแม่งเอากระตุ๊กตายาง
เฮ้ยอย่ามันไม่ดีครับผม มึงเคยกิน
เอ๊ะ
มึงเคยสั่งเป็ดเสือกได้ทะเลไหมล่ะ
ทำไม อย่าเล่นมุกนี้ครับ
สั่งเป็ดเสือกได้ทะเล แหม
นี่ถ้าใครได้นี่ชิ่งเลยใช่ป่ะ
ฮ่า
ดูไอ้มาร์กอย่างเกียนอ่ะไม่ตกยังไปรอเก็บ
เขาเรียกว่าไอ้ขี้อะไอ้ขี้หน้ากล้วยนะ
ตกนี่ไง เห็นว่านั่นกูตกอยู่เนี่ย
ไอ้เก้โขขี้นะตอนนี้ เฮ้ยนั่นไงแม่งดูดเข้าไอ้ตัวมาร์กแล้ว
เอาได้แล้ว
โอ้ยเอาปลากูคืนมา
นี่
มันไม่ยุติธรรมนะเว้ย
มา
ปลากูหนึ่งตัวเมื่อกี้
ปลาใครปลาใครปลาน้องสีปะ ไม่ใช่กูมีแค่ตัวหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เย็ดมีปลาสองตัวเลยเว้ย
เฮ้ยปลาหายอ่ะเมื่อกี้ตกปลาได้อะ
แต่เมื่อกี้ เห็นอยู่
ว่าตอนแรกอะของใครไม่รู้ตอนที่สองนี่กูเก็บได้ของใครอีกไม่รู้
ของ ตอนที่สองของกู2
เออเอามาเลย
หรือ 3 กูจำไม่ได้แล้ว
ไม่เกี่ยวของมึงไปละ
ตอนนั้นมึงอ่ะ
จุ๋ม
เอามา
กูจำได้เมื่อกี้แม่งอย่ามึงเห็นในคลิปอย่ามึงก็รู้อะ เอาปลากูมาคืนใน
ทำไม
part 8ด้วย เอากูไปกดส้นตีนเดี๋ยวไปเนี่ย
เอาปลากูคืนมา
อ๋อกด X เพื่อ
ปลากูคืนมา
ดูแผนที่
เอาไปดึงอะปื้ม
ผมมีด้วย
ดึงทำไมอ่ะดึงไม่ก็มีคนเก็บดิ
ไม่มีไปแล้ว
ไอ้เปิ้มถ้าซูมออกก่อนไงอ๋อกด Z ไอ้สัส
เดี๋ยวไปตกตรงนู้นดีกว่าเออสบายดี
มีด้วย แม่แหลมเป็ด กดมั่วแล้วเจอ กด X เพื่อดูแผนที่นะครับผม <laughs> กด Z เพื่อซูม
อันนี้ต้องเป็นพอ
ถ้าใช้สกรีนนี้นะครับผม
กด F พ่อ
เนี่ยซีแม่งหนีเลย
ไหนซีเลิกแกล้งแล้วครับอย่างงอนสิ
เย้ได้ปลาแล้ว ไม่ต้อง <laughs> มึงไม่ต้องมาเสือกคุยเมื่อกี้โดปลาหนึ่งตัว
ไหน แย่ แมวน้ำ นี่อยากได้ปลาคืนไหม
อย่า
ไม่ให้
ไอหัวกล้วย
เยี่ยมได้ปลาแล้วหนึ่งตัว ใส่ชุดดำน้ำก็ดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ
ชุดดำน้ำ
ดูชุดดำน้ำสิ
เอาซี
ไป
แอบมาตกอยู่นี่แล้ว
ชุดดำน้ำทั้งเซตเลย
ไม่ได้ชุดดำน้ำนั่นมันชุดนี้แล้ว ชุดม้าเหล็กที่ใส่อะ
ทุย
มาเลยเดี๋ยวพอ
ชุดมาร์ไรเดอร์ โฟเซ
โอเคนะครับเดี๋ยวขอตกปลาเป็นที่ร่าเริงก่อนเดี๋ยวผมจะไปตัดตอนที่จะไปขายปลานะว่าเราจะได้
ฮะ
อยากอธิบายนะได้เงินเยอะแน่นอน
ไม่ได้ทั้งตัวหรอกเพราะว่ากูขโมย
ไม่เกลียนนะครับ
เอาปลากูคืนมา
อยู่ไอ้นี่ไม่กินทุกคลิปอะ
เอาปลากูไม่ใช่เอาปลากูคืนมา
อ่ะ มึงก็นั่นน่าเป็นคำพูดของกูมึงต้องให้ปลากูคืน
ปลากู แป๊บนึงกูไปหาก่อนแล้วมึงก็ค่อยพูดนะ
ตามสบาย
เราไปประเทศลาวนะ
โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงเลยนะ <laughs> ได้แค่นี้ก็บุญโถแล้ว นั่นไง รู้เสือกของเรื่องมาแล้วครับ
ใครวะ
มึงอะ
รอ
ไม่รู้ว่ามาหลอกด่ามึง
เป็นไงครับ ได้เงินเยอะไหมครับคุณปื้มครับซื้อไม่อันนี้ตัวใหม่ของเขานะซื้อเขาซื้อไอดีแท้มา ใช่ไหมครับ
โอ้ดูเกมผม
ไอ ไอดีแท้อันนี้คุณซื้อมาเท่าไหร่ครับคุณปื้มครับ
เรื่องของผมครับควิกรสต้มยำมันกุ้งเข้มสดใจ
780
ไม่สนขายต่อ
เกี่ยวเหี้ยมีตัวต้มยำมันกุ้ง
โอเคเวลาการขายนะเราต้องคลิกซ้ายนะใช่ป่าว
โอ้ยเหี้ยเขาไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอก
ไม่ต้องคิด
มึงใช้พับ
หลอกหลอกซื้อมา
เอ้ยทำไมปลามันไม่นี่วะมันไม่เข้าวะ
700 780
เนี่ยเดี๋ยวกูมีตังค์จะฝากมันซื้ออยู่
ซื้อตรงไงซื้อตรง
ปื้มจ๋อ
ไม่ได้ฝากให้ซื้อ
พี่มีตังค์เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ฝากพี่น้องซื้อ
ไม่ไม่ไม่
ปื้มครับตังค์เมื่อไหร่
โอเคเราจะดูเงินกันนะว่าตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ตอนนี้
ผมฝากพี่ซื้อนะ
ไอ้เมื่อวานผมดูไปมีประมาณ160,000นะตอนนี้จะมีเท่าไหร่อัน170,000ครับแม่รวยแล้ว
กากเหี้ย
ผมมี300,000ผมยังไม่บ่นเลย
<laughs> ไอ้แบ่งเงินมาดิสักแสน
เงือบเลย
ตอนนี้เราไปดูชาวบ้านไปตกปลากันบ้างไหมครับ
ตังค์จะซื้อโพยังไม่มีเลย
ผมมี330ยังไม่บ่นเลย
230
โดนเกทับเป็นไง
เทพ
เราไปดูชาวบ้านตกปลากันไหมครับ
330
ว่าไงจ๊ะหลาน
ชาวบ้านไปไหนหมดวะ คนในเซิร์ฟมีตั้ง 100 กว่า 80 90 กว่าคน
ไม่อ่านบอร์ดแจ้งเหรอ ไม่อ่านบอร์ดแจ้งเหรอ
แจ้งเกิดเหรอน้อง
กูเด็กเฮ้ยทำไมกูเหี้ยอย่างนั้นต่อยขนมปัง
อัปเดตอ่ะบอร์ดอัปเดต
ไอ้นี่วาร์ปอะไรวะ
เฮ้ยใครย่างขนมปังตกฟันร่วง
เอ้ย
สงครามยึดปราสาทงด
ไอหัวนี้
ศึกแย่งขนมปัง
กิจกรรมประจำวัน
อ๋อเคยเล่นแล้ว
มันเป็นไง
เคย
ใครแย่ง
ล่ะเดี๋ยว
เล่นแล้ว
ขนมปัง
เราไปลอง <laughs> ไปดูกัน กูไม่เคยเข้า
ศึกแย่งขนมปัง
แม่งพอเข้าทีลื่นเลย
เฮ้ยลีกนี้จะเอา
เนี่ย
น้องพี
ขนมปัง
ยึดปราสาทของมึง
่ทำไมเขาแย่งขนมปังพี่ล่ะจ๊ะเออ
ครับ
แต่เขา
เออ
ผม
บอกว่างดกิจกรรมไม่ใช่เหรอ
ทำไม เฮ้ยอยากได้หัวใส่ลุงอ่ะน่ารักอ่ะตีทิ้ง
หัวใส่ลูก เฮ้ยแต่ก็สวยนะ
เฮ้ยเนี่ยมาดูเนี่ยตรงหน้าประตูเนี่ย
สำหรับ GM ป่ะ
สงครามปราสาทงด
ไม่มีคนชนะไปแล้วไง
มีโฆษณาแล้วก็ได้ไปแล้วใช่ป่ะ
เออมีคนชนะไปแล้วแล้วได้หัวใส่ลุง
เฮ้ยสงครามยึดปราสาท
อย่าบังดิ
ฟังอะไรล่ะ
<laughs> อย่ามาบังไข่โรตีแถวนี้
มันตกลงมา
เฮ้ยสงครามยึดปราสาท
อันนี้คือไม่มีเล่นๆใช่ไหมเนี่ย พาที่อันนี้ขนาดพาที่7เนี่ยเฮ้ย
ใช่ เฮ้ย เกต
โอ้โอ้จุง
รู้
จุง
ไอ้กิจแม่งเกรียน
เอ้าคุณคอปคุณมาทำเหี้ยอยู่นี่จ๊ะ
กูตกคุยโอ้
เฮ้ย
ไอ้กิจแม่งเกรียน
แม่งดูไม่ถนัดว่ะ
<laughs>
มาคุณมาเอ้ย
จ๋า
มาแข่งปีนต้นไม้กับผมกัน
อะไรนะ
มันไม่ใช่ต้นไม้นะสิ
แวก
<laughs> ไอ้กีตก
นี่แหละต้นไม้บ้านผมแหละ เฮ้ยมันจะกิน
โหต้นไม้บ้านน้องเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่มันเกรียนมันเกรียน
ถ้าเราขึ้นไปสูงสุดเราจะได้อะไรวะ
ได้ตกหัวพ่อมึงที
เฮ้ยอยากแกล้งดิ
กิจพี่อยู่ฝั่งนี้น้อง
เฮ้ย ไอ้สัตว์
กิจพี่อยู่ฝั่งนี้
เหลือ 3 รอดเหลือหลอดเดียวเลย กูย้ายทีแล้วกูย้ายทีแล้ว
ไม่ได้แดกหรอก ไปคนเดียวแล้วเว้ย
มันปีนยังไง มันปีนยังไงวะ
กูย้ายทีแล้วแม่งเกรียน
ตาย
คุยกูจะขึ้นไม่หน่อยเนี่ย
<laughs>
มัน
อู้ล่วงอู้
เฮ้ยเฮ้ย
อ้วตายเลย
ผู้หญิงเกรียนเลยเจอ
ไม่ ไม่ปีนแม่งอะ
โอ้ยแต่แม่งเกรียน เอาไหมเลย โอ้อะไรวะ
ครับด้วยครับ
เข้าไปวาร์ปต่อ
เฮ้ยนี่มันไอ้
เอ้ยเอ้ย
ปื้มกูเจอไอ้ในเจอไอ้ดำเสื้อกล้ามใน
ฮะ
GTA San Andreas เลย
ใช่เหรออยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรง
ไหนวะ
มานี่ดิมึงหากูให้เจอไอ้นี่ครับหันซ้ายซ้ายทางซ้ายไอ้สัตว์ไปไหนละ
เซนแอนเดส อ่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้ว
ไหน
นี่ไอ้ดำเนี่ย
นี่ไง
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วจำอ่ะ
นี่ไงกำลังปีนต้นไม้
<laughs>
มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้แหละ
มันเป็นซี
ไอ้นี่ CJ
ชื่อซีเจ
CJ
เออเจ
ถ้าชื่อเต็มๆนี่ชื่อแล้วจอห์นสันอะไรไม่รู้
จอห์นสันนั่นมันแป้งอีเด็กดอก
กูจะขึ้นไป
ไอ้ควาย
ไอ้สัสอย่ายุ่ง
คอปเจสันไงคอปเจสัน
ดีดมันดีดกุ้งเลย โอ้ย
เฮ้ยอย่าบักดิ
เล่นมุกพี่เอกมากก็ไม่ดีนะเราต้องเล่นมุกของตัวเอง
นั่นเดี๋ยวมึงเจอน้อง
เนี่ยปีนไม่ได้เลยเนี่ย
ออฟเดี๋ยวมึงเจอน้องซีโบกหัวแตกหรอกอย่าบังอย่าบัง
อ่ะ จะขายโรตีก็ไม่บอก
โดนแกล้งแน่โดน
เฮ้ย ว่าแล้ว เออก็ได้ไปที่อื่นก็ได้ครับ
เฮ้ย อู้สู่ความหวังสู่ความหวัง
แม่งเกลียนเนี่ย แล้วมันจะเอาดีดกุ้งทำไมวะเนี่ย อย่านั่นไงไอ้สัตว์ไม่มีนักเลงใช่ไหม เออ ไอ้สัตว์แต่ละคนไม่งเกรียนขนาดไม่ใช่พวกมึงไงเนี่ย
เกียนเหี้ยอะไรกูปีนอีกเสาหนึ่งไอ้สัตว์
แล้วค่อยมาปิดไอ้กิ๊ด
<laughs>
โอ้ โอเคครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ
เอาเลยเปิดให้ไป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 
จะจบดีไม่จบเลย
ล่วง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 
ไอ้สัตว์ไม่แต่ละคนแม่งกินเกรียนเลยทั้งนั้น
ตาย พอละเหี้ยก
เออูสมมติถ้าเราขึ้นไปบนสุดแล้วเราจะได้ของอะไรวะ
ไปแดกน้ำก่อน ได้ตบหัวพ่อ
มันก็แล้วแต่ขึ้นไปมันจะเจอป้ายหลอก
ไปหลอก ไปหลอกเลย
อ๋อ
เออ มันจะมีที่หนึ่งเพียงอันเดียว
ที่หนึ่งมันอยู่ตรงไหนอะเออตาย